ค่ะมื้อนี้สิพามาถอนกระเทียมค่ะ ให้มิสเตอร์เป็นคนถอนค่ะ นาตยาเป็นตากล้องมื้อนี้
Yeah.
ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
Come look.
อ่ะโชว์หัวใหญ่ๆค่ะ ไป เทคเอาเฮ็ดเร็วๆฝนก็สิตกค่ะมื้อนี้อืมมื้อเช้าตกมาหน่อยหน่อยหนึ่งพอได้รดน้ำผักค่ะ
Yeah, flower.
ปะชิบะอือฮึสวยมากๆอันนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วเด้อจ้ะฝนตกก็ตกพอแต่อันนี้ ตกก็บ่ได้ตกแรงดอกค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมื้อหลังสิพาไป เก็บมะเขือเทศค่ะ
You see one kaput?
สุกแดงเต็มต้นแล้วค่ะ
You see kaput?
เดี๋ยวโน
You pay me money how much?
Давай давай
three hundred baht?
อือฮึสามร้อยบาทห้าสิบบาทพอ เอาค่ะ คลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะไปซอยแฟนเก็บก่อนย่านฝนตกลงมาก่อนค่ะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งพุ่นน่ะ โอเคค่ะสั้น
Давай, помоги мне.
Давай say пока.
Давай, пока.
บ๊ายบาย ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ